อาวุธปืนใหญ่ที่เรามีกริปเพน เอฟ สิบหก ในสายตาฮุนเซนบอกนั่นของเด็กเล่นนั่นกระจอกแต่ในสายตาของนายฮุนเซนคือโซเชียลมีเดียที่มันกดไปคลิกเดียวคนทั้งโลกมันเห็นหมด นายนายฮุนเซนเล่นอย่างนี้ และประเทศไทยกว่าจะได้ตอบโต้กว่าจะได้โต้ตอบเป็นไงครับเสียอะไรไปบ้าง ทหารเขมรไม่เคยมีใครตาย แต่เขมรบอกไทยยิงทหารเขาตาย เราไม่เคยตอบโต้เราปล่อยให้เขมรเนี่ยประจานเราบนเวทีโลกสื่อสังคมออนไลน์ประจานเราไปอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งเราถึงจะมาบอกว่าอ๋อเราสอบสวนแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นเกิดจากทางฝั่งนู้นยิง คือกว่าคุณจะได้พูดเนี่ยสังคมเขามองไปหมดแล้วก็เหมือนกับคนที่จะไปขับไล่รัฐบาลอิงเนี่ยกว่าคุณจะมาอะไรฮะไปพูดว่าเขมรคือแหล่งผลิตคอลเซ็นเตอร์เนี่ยไอ้เหี้ยเขาตรงถนนจะไล่คุณอยู่แล้ว นะครับบอกตรงๆว่างานนี้นี่สมน้ำหน้า สมน้ำหน้ารัฐบาลพรรคเพื่อไทย นะครับที่พวกมึงเนี่ยนะเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวมากเกินไปจนเห็นด้วยส่วนรวมมึงมองไม่เห็น ฮุนเซนพยายามสื่อสารมาเนี่ยนะครับเขาพยายามสื่อสารผ่านโซเชียลมานะครับเราเองก็รู้ แต่นายกแพทองธารบอกอ๋อไม่มีอะไรลุงลุงเขาเป็นคนดีนะครับคุณลุงฮุนเซนเป็นคนดีเขาไม่ต้องการรบเขาต้องการสันติภาพแล้วมึงดูสันติภาพของฮุนเซนมาถึงทุกวันเนี้ย จนกระทั่งเขาแฉพ่อมึงอยู่เนี่ย เขาแฉพ่อมึงอยู่ทุกวันเนี้ย แล้ววันนี้ต่อให้มึงหรือพ่อมึงมาพูดบอกไม่เคยคิดถึงเจ้าไม่เคยล้มเจ้า มึงคิดว่าคนไทยเขาจะเชื่อไหม จริงไหมครับตั้งนานนมเนมึงไม่ไปทำมึงไม่ไปต่อสู้มึงไม่ไปอธิบายมึงไม่ต้องไปแคร์หรอกไอ้พวกเวียดไอ้ไอ้พวกเขมรน่ะมึงอธิบายให้คนไทยฟังอ่ะ แล้วมึงทำให้คนไทยเห็นนะไม่ใช่ไปเยี่ยมไปสวมกอดรัดฟัดเหวี่ยงไก่ฮุนเซนไก่ฮุนมาเน็ตแถมมึงหิ้วเงินอีกสิบห้าล้านจะไปให้มันทำสะพานเนี่ย มึงทำไปเพื่ออะไร แล้ววันนี้สิ่งที่มึงหวังดีกับเขาแล้วเขาตอบแทนมึงมาเนี่ยวันนี้นอกจากเขาจะลากอุ๊งอิ๊งไปตบอยู่กลางสี่แยกแล้วเนี่ยเขายังกระชากหัวอะไรไอ้ทักษิณเนี่ยเตรียมที่จะฟันฉึบกลางสี่แยกอีก แล้ววันนี้เพิ่งจะมาบอกว่าเขมรแม่งเป็นหับไอ้ของแก๊งคอลเซ็นเตอร์เป็นศูนย์รวมอาชญากรทางอิเล็กทรอนิกส์ทางโลกไซเบอร์ มันช้าเกินไปหรือเปล่ากับสิ่งที่มึงทำเนี่ยแต่ในส่วนตัวผมก็ยังบอกว่าดีนะที่ได้ทำ ยังดีที่ได้ทำ ฉะนั้นผมจะบอกว่า วันนี้ ทักษิณจะอยู่ลำบากอุ๊งอิ๊งก็จะอยู่ลำบาก ถ้าคุณจะใช้ประกาศพรกฉุกเฉินประจัดจัดการกับไอ้พวกม็อบไก่กลุ่มคนชุมนุมผมเชื่อว่า ทหารเขาไม่เอาด้วย ต่อให้คุณประกาศพรกฉุกเฉินเลย ซึ่งมันซึ่งมันแรงกว่ากฎอัยการศึกเนี่ย อำนาจแม่งอยู่ที่นายกคนประกาศพรกฉุกเฉินเมื่อคราวที่แล้วก็ยังโดนทหารยึดอำนาจเลย ขนาดคนประกาศมีอำนาจเต็มนะ แล้ววันนี้หวังว่าถ้าเกิดจะประกาศประกาศพรกฉุกเฉินการไล่กับม็อบ ทหารเขาไม่เล่นด้วย แล้ววันนี้สิ่งที่นายฮุนเซนหยิบยกขึ้นมาเล่นคุณเขาได้ผล และผมเชื่อเหลือเกินว่านายฮุนเซนจะใช้เครื่องมือตรงเนี้ยเฉือนคุณและครอบครัวคุณไปทีละนิดทีละนิดทีละนิด วันนี้เขาวางไซยาไนด์กับครอบครัวคุณแล้ว นะครับ นะแต่ว่าคุณก็ยังเชื่องช้าอยู่ คุณก็ยังได้แต่พูดอยู่ แต่คุณก็ยังไม่ได้ทำ ไม่รู้อะไรมันมาบีบคอคุณไม่รู้ใครเอาเชือกมามัดแขนมัดขาคุณผมไม่รู้ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกให้คุณรู้ไว้ว่า วันนี้แพทองธารมีอย่างเดียวที่ต้องทำคือแสดงความจริงใจ แสดงความจริงใจในการแก้ไขปัญหา จะทำอย่างไรถึงจะกำลาบเพื่อไม่ให้ความเสียหายนะครับ เกิดขึ้นกับตัวคุณและก็พ่อคุณ รวมถึงประเทศไทย นะครับ เท่านั้นเอง สำหรับวันนี้เนี่ยนะครับ ผมจะสรุปให้ง่าย ๆว่า วันนี้ นายฮุนเซนได้ใช้เครื่องมืออันทรงพลังนั่นคือโซเชียลถล่ม นายทักษิณแต่ว่าก็โดนประเทศไทยไปด้วย ยังมีอีกหลายประเทศครับที่เขายังไม่รู้เรื่อง แต่ในส่วนที่เขารู้เรื่องแล้วในอาเซียนเนี่ยเขารู้หมดแล้วเราก็สบายใจ แล้วเราไม่เคยไปใช้เวที ยู เอ็น ทั้งๆที่นายกก็มีตำแหน่งอยู่ใน ยู เอ็น แต่เรากลับไม่เคยไปใช้เวที ยู เอ็น เราปล่อยให้เราปล่อยให้เขมรไปใช้เวที ยู เอ็น แทน คิดว่านายกแพทองธารควรจะอยู่ในตำแหน่งต่อไปไหม แล้วคิดว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยควรจะเป็นรัฐบาลผสมร่วมกับพรรคอื่นเพื่อรักษาสถานเสถียรภาพของรัฐบาลโดยการเปลี่ยนแค่ตัวนายกแล้วโดดลงมาเลยพรรคเพื่อไทยยังควรเป็นอยู่ไหม